สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินธิดาโวรขจรนิรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปูลมค่ะ วันนี้หนูกำลังจะทำขนมสมูทไอศครีมนะคะ หนูจะเอาสตรอเบอรี่เข้าไปก่อนนะคะ
ขอคำอธิบายด้วยค่ะ
หนูกำลังจะใช้สตรอเบอรี่ค่ะ
อือฮึ
ใช้สตรอเบอรี่ลงไปในถาดนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็แค่
อือฮึ
ใส่ลงไปในถาด
อือฮึ เยอะไหมคะ
ไม่ต้องเยอะหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยค่ะ
อือฮึ อ๋อ
เห็นไหมคะ ไม่เยอะเลยค่ะ
ไหนดูสิคะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ โอเค โอเคค่ะ
ได้แล้วค่ะ
อะฮะ
เดี๋ยวนะคะ มันยังมีอยู่หก
หลังจากนั้นก็เอา
ค่ะ
เอาอะไรต่อคะ
มันต้องบีบก่อนค่ะท่านผู้ชม
ช็อกโกแลตไหนมาค่ะ อ่ะ แล้วก็ทำอะไรต่อคะ ตัวอะไรต่อคะ
มันต้อง
ช็อกโกแลตเหรอ เอาช็อกโกแลตมาเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
มันต้องใส่สตรอเบอรี่ลงไปก่อนค่ะ พอแล้วค่ะ เกือบได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำให้มันเรียบกันเถอะ
ทำให้มันเรียบยังไงคะ
แบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป สีเข้มไหมคะ
ไหนคะ โอเค
เริ่มจากตรงนี้นะคะ ใส่ให้เต็มเลย
แล้วแต่ค่ะ แล้วก็ยังไงคะคุณ
เตรียมแบบนี้ไปเลยนะคะ
หลังจากนั้นทำยังไงต่อคะคุณ
มันทำไม่ได้นะคะ
แล้วก็ทำยังไงต่อคะคุณ ใส่ก้านมันไหมคะ ใส่ก้านเลยค่ะ วิธีการต่อไปค่ะคุณ ต้องทำยังไงต่อคะคุณ
ต้องให้มันเรียบอีกแล้วค่ะ
ยังไงคะ
แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงต่อคะคุณ โอเค อธิบายด้วยค่ะ
อันนี้นะคะ เอาไม้เสียบเข้าไปค่ะ
ไม้นี่คืออะไรคะ
ไม้ขนมอื่นๆค่ะ
ไม้นี่เป็นขนมหรือว่าเป็นไม้จริงๆคะ
เป็นขนมค่ะ
ขนมอะไรคะ
ขนมแท่งไม้เอาไว้จุ่มค่ะ
ขนมอะไร ขนมปัง
ใช่ค่ะ ขนมปังเอาไว้จุ่มของที่มันอร่อย
อื
เอาล่ะ
ม
เกือบเสร็จแล้วค่ะ
เกือบเสร็จแล้วเหรอคะคุณ
เหลือแค่สามอันแล้วค่ะ
สามหรือสี่
สาม
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ ถ้าสี่ก็ได้ เออ หนูดูดูแล้วมันรู้สึกสามอะไร เฮ้ย เอ้ย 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 เหลือหนึ่งแล้วค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้ว เอ้า ทำไมมีไม้สองแท่งอะ
โอเค สงสัยเหลือ เอาละค่ะ วิธีต่อไปทำยังไงต่อคะคุณ
มีไม้อยู่แท่งหนึ่งอะ
ทำยังไงต่อคะ
มีไม้อยู่แท่งหนึ่งอะ
อ่าฮะ
กินเลยเหรอ เอาไปเอาไปแช่ค่ะ ห้านาทีค่ะ
แช่อะไรคะ กี่นาทีนะคะ
ห้านาทีค่ะ
โอเคค่ะ
มันจะมีภาษาไทย
แช่ที่ไหนคะคุณ
นี่ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงดี
คุณคะ คุณปิดฝาตู้เย็นข้างบนหรือยังคะ
ฮะ
อือ ตรงนี้ค่ะ โอเค
ดูซิว่ามันจะสุกแบบนี้ไหม
รอเท่าไหร่คะ
รอห้า
ห้าอะไรคะ
ห้าอืมห้า ห้านาทีค่ะ
อ๋อ อ่ะ จับเวลาได้เลยค่ะคุณ
แดง สองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
ไม่ต้องมันหกเลย
<laughs>
ห้าแล้วเบิด
หืม
ห้าแล้วเบิด
หก
ห้า
สี่